สัตว์อ่ะ อี พี สองโคตรค้างเลยเป็ด แล้วมึงรอไปทำผัก จี้ เมื่อกี้เหมือนเราไม่ได้สนใจกล้องเลยอะ ตัวสั่นเลย กูขำบ้าเลยแหม เบคอนมึงมา ถ้าเมย์มึงก็บอกกูไปเร็วๆดิ ไอ้เบคอน มึงค้างตรงนั้นแหละ แค่ล่อมามันก็ตายแล้วอะ เจ็บคุย เจ๊ไฟคุย ทางนู้นด้วย คนจะล่อมา ของไฟนี่ซ่อมแล้วยังแหม มาทั้งสองตัว ถ้ามึงไม่ชอบสไลด์เลยกดไปร้อยรอบเลยยังไง อ่ะ อ่ะ ง่ายจะตายฮะ ไปทางนี้แทน มาแล้ว ต้องมีของ มีไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว เดี๋ยวดูทางนี้ด้วย อันนี้เกี่ยวไหม มึงรีบบอก ไม่เกี่ยว ตกใจบดิแม็ก จับสแกกูก็กลัวดิก็ดิ เกือบตายแหม ย้ายไปที่อื่นดีกว่าไม่เห็นใครซ่อมไฟไม่ไม่มีใครซ่อมเลย กูหาตั้งนานกูตายหลายรอบเลยลายตายแต่ ไรอยู่ได้ เฮ้ยอี ต่อ อี พี สาม ต่อ อี พี สาม